สวัสดีครับวันนี้ก็พามาดูบรรยากาศที่ร้านช่วงเย็นครับคือวันนี้ทำงานเสร็จหมดแล้วนะครับผม คือทำรถหลายคันมากช่วงนี้นะครับผมนี่คันนี้ก็ จากไอ้ร้อยยี่สิบห้าเป็นร้อยห้าสิบนะครับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะคันนี้ นะเป็นคลิกร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี ตัวแรกนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วร้อยยี่สิบห้าเป็นร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ก็อันนี้ก็เป็นรถพี่วินมาจากนนทบุรีนะครับ นี่เขามาใส่ดิสเบรคหลังนะครับผมนี่นะเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะ นะเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใส่น็อตคอท่อพี่เขาด้วยนะน็อตคอท่อพี่เขาไม่มีมานะครับผมแล้วก็เนี่ย ถ่ายดูสั้นๆนะครับผมด้านนี้ด้านหน้าด้านบน ก็เป็นตัวปั๊ม อาร์ ซี บี และซิ่งบอยนะครับผม เนี่ยบางทีก็ตัดสวยนะครับบางทีก็ตัดไม่ค่อยสวยนะครับผมก็ได้ประมาณนี้นะ เบรกตึงๆนะยังไม่ได้ลองขับเลยนะแต่ผมมั่นใจว่าอยู่ดีแน่นอนนะครับแน่นอน อยู่ดีแน่นอนนะครับ เอา นี่นะ นี่นะวันนี้ก็มี รถคันนี้แหละทำสองคันนะครับวันนี้ก็มีคลิกร้อยยี่สิบห้าเป็นร้อยห้าสิบแล้วก็ทำคันนี้เป็นดิสเบรคหลังนะครับ นี่นะใครสนใจดิสเบรคหลังคลิกร้อยยี่สิบห้า นะครับหรือร้อยห้าสิบหรือ พี ซี เอ็กซ์ นะครับทักมาได้นะครับผมนี่นะ นี่นะ โอเคนะครับ โอเคประมาณเท่านี้นะใครสนใจ ยังไงก็ทักมานะครับผมนี่นะอันนี้มันเป็นสายของ สายถักของโมลินนะครับผม นี่ นี่นะ เรียบร้อยแล้วนะครับผม เออ โอเค โอเคขอบคุณครับผม